สร้าง while loop ที่ block diagram นะคะ แล้วก็คลิกขวา front panel นะคะ numeric นะคะ แล้วก็ไปที่ color box นะคะ สร้างขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จัดวางให้เรียบร้อยนะคะ คลิกขวานะคะ ไปที่ Arduino นะคะ เลือก int นะคะกับ close นะคะ ต่อไปนะคะ Arduino เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Low Level นะคะ แล้วก็เลือก Analog Read Pin นะคะ แล้วก็คลิกขวาที่ int นะคะ จุดแรก create control นะคะ แล้วก็ทำการลากเส้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาตัว Digital Read Pin มาด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะลากเส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คลิกขวา create control นะคะ ขออภัยค่ะ ผิดนะคะ create indicator นะคะ เพื่อเอาตัว voltage ออกมานะคะ แล้วก็ complete completion นะคะ เลือก select กับ greater นะคะมานะคะ แล้วทำการเชื่อมเชื่อมเลยค่ะ greater ก็จะเชื่อมกับ voltage นะคะ แล้วก็คลิกขวาที่จุดล่าง constant นะคะ create constant นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือ เราจะสร้าง แอล อี ดี นะคะที่ front panel นะคะ หลังจากนั้นก็ลากเส้นเชื่อม greater กับ Boolean แอล อี ดี ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเอาตัว select มาค่ะ ตัว select นี้นะคะก็ตรงกลางนะคะก็จะเชื่อมกับ ก็จะเชื่อมระหว่าง greater กับ Boolean นะคะ คลิกขวานะคะ create constant นะคะ ใส่เลขหนึ่งนะคะ ตรงนี้ใส่เป็นเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็จุดล่างด้วยนะคะ create constant เหมือนกันใส่เป็นเลขศูนย์ค่ะ แล้วก็ปลายของ select นะคะ ก็ไปเชื่อมกับ เอ่อ write write pin นะคะ digital write pin นะคะ ทีนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดแต่งให้เหมาะสมนะคะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืม ปุ่ม stop ด้วยนะคะ แล้วก็ create con content ที่ read pin กับ write pin ด้วยนะคะ ใส่เป็นเลขหนึ่งกับเลขสี่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการต่อวงจร แล้วก็ลองรันดูได้เลยค่ะ
อันนี้เมื่อเราต่อแล้วนะคะ นี่ต่อแล้วนะคะ ก็คือกด run แล้วนะคะ ตอนนี้ แอล อี ดี ไม่ไม่ติดนะคะ นี่เอาขาขาสามขาสี่นะคะ ต่อกับ resistor นะคะ แล้วก็กาวนะคะ ต่อกับขา แอล อี ดี อีกขา แล้วก็ตรงนี้เอา เอ ศูนย์ เอ ศูนย์ ต่อกับดิจิตอลนะคะ แล้วก็ ground ต่อกับ ground วี ซี ซี ต่อกับ ห้าโวลต์นะคะ
ในที่มืด แอล อี ดี จะติดนะคะ